กิจกรรมเส้นทางแห่งสายลมมาเล่นเกมซ่อนแอบแล้วก็วิ่งไล่จับไปพร้อมๆกันครับไม่ว่าจะเป็นนักล่าหรือว่าผู้ต่อต้านเนี่ยก็ปวดหัวด้วยกันทั้งคู่เลยนะทำยังไงต่างกับครั้งที่แล้วยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันเช่นเคยครับกับกิจกรรมนี้เลยเส้นทางแห่งสายลมครับผมกิจกรรม rerun อีกหนึ่งครั้งนะครับกับกิจกรรมนี้นะระยะเวลากิจกรรมจะอยู่ที่ 14 วันด้วยกันนะครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีแรงผจญภัยอยู่ที่ 20 ขึ้นไปครับก่อนที่เราจะไปรับชมกันใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact นะครับขอให้ไปเติมกับร้านนี้เลย Richman Shop นะครับผมร้านที่สามารถเติมผ่าน UID ได้เติมถูกเติมสะดวกเติมง่ายเข้าเว็บไซต์เขาไปแล้วก็กรอกข้อมูลนิดหน่อยก็เติมได้แล้วครับไม่ต้องให้ ID Pass เขาเลยอย่าลืมไปเติมกันนะโอเคครับกลับมาที่กิจกรรมของเราครับในตอนเริ่มต้นเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยก็เข้ามาที่หน้ากิจกรรมเนาะแล้วก็กดไปที่เกมเลยโดยในตอนเริ่มต้นเนี่ยเราจะมาคุยกับคุณแคทเธอรีนที่เมืองมอนสเตดนะครับดูเหมือนว่าคุณไกแกกเนี่ยเขาได้สร้างเกมเส้นทางแห่งสายลมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะแล้วเขาก็มีการสร้างเสริมเติมแต่งอะไรใหม่ๆเข้าไปเขาต้องการคนไปทดลองเล่นครับเราก็ตบปากรับคำไปเล่นนะจากนั้นนะครับเราก็เดินทางมาหาคุณไกแกกครับผม โดยคุณไกแกกนะครับเขาก็อธิบายว่าเกมเนี้ยจริงๆแล้วเกิดจากประวัติศาสตร์ของเมืองมอนสเตดครับผู้คนของเมืองเนี่ยเขาก็โดนกดขี่ครับแล้วเขาก็ตั้งตัวมาเป็นผู้ต่อต้านขึ้นมาครับส่วนคนที่เขาปกครองเนี่ยเขาก็ตามล่าผู้ต่อต้านประมาณนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นเกมแห่งประวัติศาสตร์ของเมืองมอนสเตดนะครับ โอเคครับมาดูกันที่คำอธิบายกิจกรรมกันบ้างดีกว่าครับสำหรับเกมนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยจะถูกแบ่งออกมาเป็น2ฝ่ายครับระหว่างฝ่ายซ้ายนะครับฝ่ายนักล่าแล้วก็ฝ่ายขวานะครับก็คือฝ่ายผู้ต่อต้านครับผมโดยในเกมนะครับนักล่าเนี่ยจะต้องตามล่าผู้ต่อต้านทั้งหมดนะครับผมมีผู้ต่อต้านทั้งหมด3คนเกมนี้เล่นกัน4คนนะครับถ้าตามหมดในเวลาก็จะถือว่าชนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราหาไม่เจอมีผู้ต่อต้านรอดก็จะถือว่าฝ่ายผู้ต่อต้านเป็นฝ่ายชนะครับในส่วนของนักล่าเนี่ยเขาจะมีการเคลื่อนที่ที่เร็วกว่าฝ่ายผู้ต่อต้านนิดนึงนะและเขาเนี่ยยังมี skill เสริมอีกเล็กน้อยครับเพื่อตรวจจับตำแหน่งของผู้ต่อต้านครับส่วนฝ่ายผู้ต่อต้านเนี่ยก็สามารถแปลงร่างเป็นแบบก้อนฟางตัวถังอะไรแบบนี้ได้ครับเพื่อทำการหลบซ่อนตัวเองครับผมระหว่างที่เรากำลังเล่นเกมนี้กันอยู่นะครับเราก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า favor นะครับตกลงมาใน map ด้วยซึ่งเขาจะเป็น buff อันมหาศาลเลยที่ให้กับผู้ทั้งต่อต้านแล้วก็นักล่าครับใครเก็บก็ได้เหมือนกันเลยนะครับก็ใครที่เก็บเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ buff แล้ว buff นั้นเนี่ยก็จะส่งผลต่อทำให้เรามีโอกาสชนะมากขึ้นครับโดยการคำนวณคะแนนนะครับเขาก็จะเรียกว่า Windtrace Coin นะครับผมซึ่งในแต่ละด่านในแต่ละวันเนี่ยเขาก็จะมีการคำนวณเจ้าเหรียญเนี่ยมาให้เพื่อนๆเพื่อเอาไปแลกรับของรางวัลกันต่อไปครับก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมกันนะครับเราก็กดกลับไปที่หน้ากิจกรรมกันอีกหนึ่งทีนะแล้วเพื่อนๆจะเห็นเป็นเริ่มเป็นหน้ารายละเอียดของกิจกรรมนี้แล้วนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มกันจริงๆอยากให้เพื่อนๆมาดูนี่ก่อนเลย ตัวอย่างเกมครับผม ในรอบนี้นะครับเขาเนี่ยจะมีด่านเดิมมาด้วยนะ อย่างเช่นตัวของโรงไวน์ของดีลุกแบบนี้นะครับ และที่สำคัญในรอบนี้เนี่ยเขาก็เพิ่มด่านใหม่ๆเข้ามาครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวท่าเรือลิโตเนาะ map อินาซุมะเพิ่มเข้ามาหลาย map เลยครับ อันนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ถัดมานะครับผมตรง Windward Art ตรงนี้นะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นตัวของ skill ที่เพื่อนๆจะใช้กรณีที่เพื่อนๆเป็นนักล่าหรือว่าผู้ต่อต้านนะครับ ใครชอบ skill แบบไหนก็จะสามารถเลือกได้ครับผม โดยการโจมตีปกติเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นเป็นพื้นที่ไปด้านหน้าแบบนี้ว่าทิศทางที่เจ้าพวกผู้ต่อต้านอยู่เนี่ยคือทางไหนนะครับ ส่วน skill ธาตุนะครับ กด skill ธาตุเพื่อตามจับนะครับ เจ้าผู้ต่อต้าน แล้วสุดท้ายครับ skill ulti ตัวนี้จะมีมาให้เราเลือก 3 อันด้วยกันเลยนะครับ skill อันแรกเนี่ยจะเป็นการกักขังเลยนะ ดูสิมีกล่องมาใส่เลยนะครับ ก็คือขังผู้ต่อต้านเอาไว้แล้วเราก็จะวิ่งเข้าไปหาเลยครับ อันนี้ขังได้ 1 คนนะครับผม skill ต่อมานะครับจะแสดงตำแหน่งของผู้ต่อต้านใน map ทั้งหมดเลยครับ และแสดงตำแหน่งของทุกคนเนี่ยเป็นระยะเวลาสั้นๆครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นการแสดงตำแหน่งเหมือนกัน แต่แสดงตำแหน่งแค่ 1 คนแล้วก็เป็นระยะเวลาอันนานๆเลยครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนเลยว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบแบบ skill ไหนกันนะครับผม มาดูฝั่งผู้ต่อต้านกันบ้างครับ เทคนิคการโจมตีปกติเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น 2 อันครับ อันแรกนะครับจะเป็นการวางของมาหลอกนะครับผม อย่างเช่น วางโคมไฟวางอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดว่านักล่ามาเจอนะ เขาก็จะถูกโคลนปะหน้าแล้วก็มองไม่ค่อยเห็นแบบนี้นะครับผม ส่วนอีก skill หนึ่งนะครับ เพื่อนๆเนี่ยกดปุ๊บจะเข้าสู่สถานะหายตัวสักครู่หนึ่งนะครับ skill ธาตุบ้าง เพื่อนๆจะสามารถแปลงเป็นตัวถังเป็นโคมไฟเป็นอะไรอย่างนี้ได้นะ กดซ้ำๆเพื่อนๆก็จะแปลงเป็นอย่างอื่นไปเรื่อยๆครับ ก็เลือกแปลงตามสถานการณ์ที่เพื่อนๆเจอนะครับ ส่วน skill ulti เนี่ยใน 30 วิเพื่อนๆจะเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วเลยครับ นี่ก็คือ skill ทั้งหมดของผู้ต่อต้านครับผม โดยกิจกรรมในวันแรกนะครับ โอกาสได้รับตัวของ Win Test Coin เนี่ยจะอยู่ที่ 1,200 นะครับ ในกิจกรรมนี้เพื่อนๆจะต้องเล่นไปถึง 6,000 คะแนนด้วยกันนะ เพื่อรับของรางวัลทั้งหมดของกิจกรรมนะครับผม ซึ่งกิจกรรมเนี่ยก็จะค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดนะครับ วันละ 1,200 1,200 1,200 นะครับ ซึ่งเขาก็จะใช้เวลาประมาณ 6 วันนะครับ นับจากวันที่ 2 ของการเปิดกิจกรรมเนี่ยเขาก็จะปลดไปเรื่อยๆนะ แล้วก็จะครบทั้งหมด 6,000 ครับ พูดง่ายๆว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถดองกิจกรรมนี้ไปเล่นรวดเดียวหลังจากผ่านไป 6 วันอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกิจกรรมนี้กันดีกว่าครับผมไอ้ต้องออกตัวกับเพื่อนๆก่อนเลยนะว่ากิจกรรมเนี้ยผมแบบกระจอกมากเลยครับผม มาแล้วเพื่อนๆเวลาเข้ามาแล้วเนี่ยอย่าลืมกดยอมรับแบบนี้ด้วยนะเพื่อเข้าไปเริ่มเล่นนะครับพอเข้ามาแล้วนะเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนตัวละครตัวเองได้เล็กน้อยนะครับอย่างผมในรอบนี้ผมถูกเป็นผู้ต่อต้านนะมันก็จะเป็นสีฟ้าๆอย่างนี้ใครที่เป็นนักล่าเนี่ยก็จะเขียนเป็นแดงๆนะครับผมก็กดเริ่มไปเลยครับเล่นน้องโกโลนี่แหละแล้วครับในรอบนี้เนี่ยโอ้โหผู้ต่อต้านรอบนี้มีกำแพงขังอยู่ด้วยนะครับอันนี้เราก็วิ่งซ่อนเลยครับผมใครจะไปซ่อนตรงไหนก็วิ่งไปเลยครับอันนี้เขาก็จะมีเวลาประมาณ30วินาทีนะให้ผู้ต่อต้านเนี่ยไปหาที่ซ่อนนะครับผม ผมแปลงเป็นโคมไฟแล้วก็มาแอบตรงนี้ นี่ เนียนอยู่ไหมทุกคนพอได้ไหม นี่นักล่ามาแล้วครับ ไม่เห็นเราเถอะไปวิ่งไป นั่นนักล่าวิ่งไปด้านหน้าแล้วครับซึ่งในแมปเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่านักล่าเขาวิ่งไปทางไหนนะใน3นาทีนี้เพื่อนๆนิ่งเอาไว้นะครับโอ้นักล่าจะวนมาแล้วทุกคนเขาวนมาแล้วเขาวนมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ไปอีกแล้ว เอ้ยเราเนียนเราแอบอยู่ในพงหญ้าตรงนี้เราเป็นโคมไฟอันเล็กๆครับเอ้ยทำไมเขามาหยุดแถวๆนี้ เดี๋ยวนะ เหมือนเขาจะอยู่แถวๆนี้ทุกคนเหมือนเขาจะพยายามหาผมแถวๆนี้เลยอะไม่นะ ปล่อยเราไปเถิดเขาหยุดตรงสถานที่ที่ผมอยู่เลยอะอีก1 นาทีครึ่งครับตอนนี้ยังไม่มีใครถูกจับได้เลย มี favor ตกลงมาแล้วครับผม โอ้ถ้าผมออกไปผมโดนนักล่าเก็บแน่มันอยู่ใกล้ผมมากเลย เรียบร้อยเลยที่เรามาเก็บ favor เนี่ยอย่างน้อยไอ้เจ้านักล่าเนี่ยเขาก็ไม่เก็บไปนะอย่างน้อยเพื่อนๆเราก็รอดอ่ะเป็นผู้เสียสละไหมล่ะโธ่ นี่แหละทุกคนอย่างน้อยเจ้า favor ตัวนี้มันอยู่ใกล้ผมผมก็เก็บไปนักล่าเขาก็จะไม่มีโอกาสเก็บนะครับอีก30วิครับเพื่อนๆผมต้องรอด เรียบร้อยครับผมก็เรียบร้อยผู้ต่อต้านชนะครับในรอบแรกได้มา 496 เหรียญด้วยกันครับซึ่งการคำนวณคะแนนตรงนี้เนี่ยไม่ต้องสนใจมากก็ได้นะก็เล่นไปหลายๆรอบก็ได้ครับผมส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดจากที่เราไม่โดนจับหรือว่าเป็นนักล่าแล้วเป็นคนชนะฝั่งที่ชนะเนี่ยก็จะได้คะแนนเยอะกว่านะครับลองอีกสักเกมหนึ่งครับเป็นผู้ต่อต้านอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับรอบนี้จริงๆอ่ะผมชอบเป็นผู้ต่อต้านมากกว่านะอย่างน้อยเราก็มีพวกครับเป็นนักล่าเนี่ยคือมันโดดเดี่ยวอ่ะมันน่ากลัวอ้าวไป อ่ะรอบนี้ผมจะตีเนียนเป็นเสาหนึ่งต้นครับทุกคนว่าผมรอดไหมถือว่าเนียนอยู่นะเข้ากับเสาต้นอื่นๆครับ เฮ้ยมีคนจับโดนจับไปแล้วนะครับหนึ่งถ้าเพื่อนๆเราโดนจับก็จะขึ้นเป็นกากบาทแบบนี้นะ มาแล้วมันมาทางนี้แล้วไหนอะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเหมือนจะอยู่บนหัวผมเอ้ย นักล่ามันจะเก่งไปแล้วนะเพื่อนผมไปแล้วสองครับผมว่าแพ้แน่ๆตานี้
มาแล้ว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 
อยู่แบบบนหัวเลยอะมาแล้วนั่นไงนั่นไงเห็นเคยะตรงนั้นไหมทุกคน ไปแล้วไปแล้วกระโดดไปแล้ว เขาคิดว่าผมอยู่บนต้นไม้ปีนใหญ่เลยปีนใหญ่เลยอยู่ข้างล่างโหวยวิ่งเลยไปแล้ว โอ้ย เอ้ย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 อะไรอะไรไปนู่นไปนู่น โอ้โห เรียบร้อยอันนี้ก็คือแพ้นะครับเวลาเมื่อกี้ชนะได้ประมาณ500คะแนนเนาะแล้วก็แพ้นี้ได้อยู่ที่ประมาณ182ครับก็คือมันเล่นได้กี่รอบก็ได้เพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจมากก็ได้นะเพื่อนๆจะแพ้ชนะครับแต่มันก็เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเนาะทุกคนเนาะขออีกรอบนึงเป็นรอบ3มาแล้วเป็นแมปที่ผมไม่เคยเล่นด้วยนะครับกับบริเวณท่าเรือลิโตนะแล้วในรอบนี้ผมก็เป็นนักล่าด้วยเครียดเลยอ่ะ ตื่นเต้นอะเป็นนักล่าอ่ะในตอนเริ่มต้นเราจะถูกขังอยู่ในโดมนะครับเอาแล้ว3 2 1โอ้โหแมปโคตรใจร้ายเลย โอ้โหแมปโคตรซับซ้อนเลยผมเพิ่งรู้ว่าเมืองลิโตนี่มันวุ่นวายขนาดนี้ ต้องมีใครไปแอบอยู่บนหลังคาแน่ๆเลยทุกคน มันยากไปไหมอ่ะไอ้พวกคนไปซ่อนก็คือซ่อนเก่งเหลือเกิน ไปอยู่ไหนกันหมด ผมว่าผมจับได้คนเดียวนี่แหละทุกคน แพ้แน่นอน จบกันหาไม่เจอทุกคนแพ้เรียบร้อยนะครับกับการเป็นนักล่าครั้งแรกนะครับผม บอกแล้วว่าผมกระจอกมากเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะจะไปหาเจอได้ยังไงแมปก็ไม่เคยเล่นนะโอเคครับนั่นก็ให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วเนาะว่าผมเล่นแบบทั้งเป็นผู้ต่อต้านแล้วก็เป็นนักล่าเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาสรุปกิจกรรมแล้วก็ของรางวัลของกิจกรรมนี้กันนะครับเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยในแต่ละวันเพื่อนๆจะสามารถเล่นได้มี limit ตัวของ Vintage Coin อยู่นะแล้วมันก็จะถูกปลดไปเรื่อยๆในแต่ละวันนะครับสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 6,000 ด้วยกันนะครับก็ค่อยๆเล่นไล่ลงมานะครับผมโดยคะแนนที่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องเล่นขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,700 คะแนนนะ ใน 2,700 คะแนนนี้จะทำให้เพื่อนๆได้รับเพชรทั้งหมดของกิจกรรมนี้ครับ อยู่ที่ 420 Primogem ด้วยกันครับ นอกจากรางวัลในหน้า Vintage Coin ตรงนี้แล้วนะครับ เขาก็ยังมีภารกิจอีกเล็กๆ น้อยๆ ครับ ภารกิจการตามล่าก็จะเป็นภารกิจอื่นๆ อีกเล็กๆ น้อยๆ ที่จะได้รับตัวของเงินเพิ่มเติมเข้าไปครับ อย่างเมื่อกี้การเก็บ favor ก็จะได้ของรางวัลมานะ ส่วนการเล่นเป็นนักล่าแล้วก็ผู้ต่อต้านเนี่ย เพื่อนๆเล่นกันไปสัก 2-3 ตานะ แล้วเพื่อนๆก็จะรู้สึกอินกับมันมากขึ้นครับ แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็จะเล่นเป็นด้วยตัวเองเลยครับ โดยที่เทคนิคต่างๆเนี่ยเพื่อนๆน่าจะหาได้ดีกว่าผมครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็คงเล่นแค่แลกเพชรเท่านั้นนะ เพราะผมแบบกระจอกมากเลยนะครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมเส้นทางแห่งสายลมที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆกันในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆชอบกันไหมครับสำหรับกิจกรรมนี้ ใครมีเทคนิคมีอะไรยังไงนะ ก็เอามาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ 43,684 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมมาอัปเดตกิจกรรมกันอย่างนี้ต่อๆไปนะสำหรับคลิปนี้ผมสึสึแล้วก็น้องโกโลก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.